กัมพูชาหักดิบทุนจีนเทา ยอมเฉือนเนื้อเพื่อรอดจากการถูกนานาชาติคว่ำบาตร เอาละครับคุณผู้ฟัง วิกฤตหนักกัมพูชาหักดิบทุนจีนเทา ยอมเฉือนเนื้อเพื่อรอดจากการถูกนานาชาติคว่ำบาตร ทางรอดของรัฐบาลพนมเปญกับตัวเลขเศรษฐกิจลวงโลกที่แลกมาด้วยความพินาศของเมืองชายแดน เมื่อประชาชนกลายเป็นฟันเฟืองในวงจรอุบาทว์โดยไม่รู้ตัว สึนามิคนตกงานและการปล่อยเกาะผู้บริสุทธิ์แบบไร้การเหลียวแล บทสรุปวิกฤตที่ใหญ่เกินกว่าจะอุ้งไว้ได้ เมื่อราคาที่ชาติต้องจ่ายแพงกว่าเงินส่วยที่ได้มาเสมอ
อาการหนักเลยนะคะเขมรตอนนี้
ใช่เลยครับ เพจคัดข่าววิเคราะห์ไว้ได้น่าสนใจมากว่าเขมรตอนนี้สาหัสเหมือนโดนกระสุน3นัดติดติดๆกัน นัดแรกคือย้อนกลับไปช่วงปี 2562 ที่สีหนุวิลเฟื่องฟูมาก มีทุนจีนเข้ามาเปิดคาสิโน เปิดเว็บพนันออนไลน์ เงินสะพัดเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน แต่พอจีนเอาจริง สั่งแบนการพนันข้ามชาติปุ๊บ กัมพูชาก็ต้องยอมทำตาม ผลคือทุนจีนแห่ถอนตัวออกหมด ตึกรามบ้านช่องกลายเป็นตึกร้างเป็นร้อยเป็นพันแห่ง เศรษฐกิจพังยับ แล้วตึกร้างพวกนี้ก็โดนแก๊งมิจฉาชีพเอามาดัดแปลงเป็นศูนย์บัญชาการคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเซ็นเตอร์ครับ กลายเป็นเส้นเลือดวงจรอุบาทว์เส้นใหม่ที่มาหล่อเลี้ยงเขมร
โอ้โห แค่นัดแรกก็จุกแล้วนะคะ แล้วนัดที่สองล่ะคะ
อันที่สองนี่เกี่ยวกับไทยเราเต็มๆครับ คือช่วงปี 2568 มันมีปัญหาการปะทะกันทางทหาร รบกันจริงจังมาก จนทำให้ไทยเราต้องปิดด่านชายแดนทางบกแทบจะทั้งหมด พอปิดด่านปุ๊บ การค้าชายแดนที่เคยมีมูลค่าเป็นหมื่นล้านก็ชะงัก สินค้าอุปโภคบริโภค น้ำมัน วัสดุก่อสร้างที่เขาต้องนำเข้าจากบ้านเราก็ขาดแคลน ของแพงขึ้นทันตาเห็น แรงงานเขมรเกือบ1ล้านคนต้องกลับบ้านเกิด เงินส่งกลับประเทศก็หายวับไปเลยครับ ส่วนนัดที่ 3 นี่เป็นการทำลายตัวเองของรัฐบาลเขมรครับ พอสแกมเซ็นเตอร์มันโตเอาโตจนกลายเป็นเศรษฐกิจเงามหาศาล สหรัฐอเมริกากับอังกฤษก็เลยงัดมาตรการคว่ำบาตรขั้นเด็ดขาดออกมาบีบ จนช่วงปลายปี 2568 ถึงต้นปี 2569 รัฐบาลเขมรทนแรงกดดันไม่ไหว ต้องสั่งเปิดปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ ปิดศูนย์คอลเซ็นเตอร์ไปเกือบ 200 แห่ง จับกลุ่มตัวบิ๊กบอสไป 173 คน แล้วเนรเทศคนงานต่างชาติออกไปอีกกว่า 11,000 คน การทำแบบนี้มันเหมือนการเอาตัดท่อที่คอยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจตัวเองทิ้งทำให้เมืองชายแดนพังพินาศยับเยินเข้าไปอีก
อือหือ แบบนี้การที่เขาตัดสินใจปราบปรามกระทันหันแบบนี้ มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่าคะ
ถ้ามองในมุมของชาวบ้านในพื้นที่หรือนักลงทุนท้องถิ่น มันคือการทำลายตัวเองครับ ข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติประเมินว่า พวกสแกมเซ็นเตอร์เนี่ยมันสร้างรายได้มหาศาลตกปีละประมาณ 425,000 ล้านบาท ถึง 646,000 ล้านบาท ซึ่งมันคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 60%ของ GDP เขมรเลย พอโดนทุบพัง ห่วงโซ่เศรษฐกิจระดับรากหญ้ามันก็ขาดสะบั้นทันทีครับ แต่ในมุมของรัฐบาลระดับประเทศเขาไม่มีทางเลือกแล้ว ถ้าไม่ยอมตัดในระดับท้องถิ่น กัมพูชาก็จะโดนข้อหาเป็นรัฐที่สนับสนุนการฟอกเงิน และอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งจะโดนตัดขาดจากระบบการเงินโลกทันที
แสดงว่าที่เขายอมกวาดล้างใหญ่โตเนี่ย ไม่ใช่เพราะจู่ๆอยากจะเป็นคนดีใช่ไหมคะ แต่เป็นเพราะทนแรงกดดันจากชาติอื่นไม่ไหว
ถูกต้องที่สุดครับ มันเป็นเพราะเขาโดนบีบให้ทำล้วนๆ สัญญาณมันชัดเจนมากตอนช่วงเดือนตุลาคมปี 2568 สหรัฐอเมริกากับอังกฤษ จับมือกันคว่ำบาตรเครือข่าย Prince Group ของเฉินจื้อ ซึ่งเป็นบิ๊กบอสทุนจีนเทาที่ได้สัญชาติกัมพูชา สหรัฐเล่นแรงมาก ประกาศยึดเงินคริปโตที่โยงกับแก๊งนี้มูลค่าสูงถึง 510,000 ล้านบาท ส่วนอังกฤษก็อายัดเครือข่ายหรูในลอนดอนมูลค่า 516 ล้านบาท และตึกสำนักงานอีก 4,300 ล้านบาท
อื้อหือ
นี่ยังไม่รวมที่จีนเองก็กดดันหนัก จนสุดท้ายนายเฉินจื้อโดนรวบตัวในกัมพูชาเมื่อวันที่ 6 มกราคมปี 2569 และโดนส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่จีน แถมบ้านเราเองก็ใช้เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นความชอบธรรมในการจัดการปัญหาตามแนวชายแดน พอโดนบีบทุกทิศทางแบบนี้ รัฐบาลเขมรเลยต้องรีบเล่นบทปราบปรามโชว์ชาวโลก เพื่อทำให้เห็นว่าตัวเองให้ความร่วมมือ จะได้รอดพ้นจากการโดนแบล็คลิสต์ทางการเงิน
เลือกยากนะคะว่าจะเก็บตัวเลขเศรษฐกิจสวยหรูจากเงินมืดเอาไว้ กับความถูกต้องที่ต้องแลกมาด้วยความเป็นอัมพาตของเมืองชายแดนแบบนี้
ถ้ามองยาวๆ การเลือกความถูกต้องก็เหมาะสมแล้วครับ แม้มันจะเจ็บปวดแสนสาหัส เพราะการอุ้มแก๊งอาชญากรไว้มันมีความเสี่ยงที่ประเทศจะพังทั้งระบบ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ฮุนมาเน็ตก็เพิ่งไปกล่าวสุนทรพจน์กับกลุ่มนักเรียนหัวกะทิไปว่า ด้วยจิตวิญญาณของชาติ แน่นอนว่าตอนนี้เราเจ็บปวดและได้รับบาดเจ็บ แต่เราจะปล่อยให้ความเจ็บปวดนี้มาทำให้ชาติล่มสลายไม่ได้ ยิ่งยากลำบากก็ยิ่งต้องแข็งแกร่ง คือเขารู้ครับว่าเมืองชายแดนมันจะเป็นอัมพาต แต่ถ้าเขาไม่กวาดล้างทุนมืดด้วยตัวเองเขมรก็จะกลายเป็นเมืองขึ้นของมาเฟียจีนไปตลอดกาล รัฐบาลกลางจะไม่มีอำนาจอะไรเหลือเลย
แต่การที่รายได้จากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันแทรกซึมไปทั่ว มันก็แปลว่าประชาชนเขากลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในเศรษฐกิจสีเทานี้ไปโดยปริยายหรือเปล่าคะ
จะบอกว่าเขาสมรู้ร่วมคิดก็พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะมันเป็นโครงสร้างเศรษฐกิจที่บีบบังคับให้เขาต้องทำเพื่อความอยู่รอด พอตึกมันร้าง แก๊งพวกนี้ก็มากว้านเช่าตึก เช่าโรงแรม เปิดศูนย์สแกมเมอร์ มีคนมาทำงานรวมกันเป็นแสนๆคน ชาวบ้านที่เคยทำมาค้าขายก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงปากท้อง เขาเป็นคนที่อาศัยใบบุญจากเงินพวกนี้ประทังชีวิต เพราะรัฐบาลไม่มีอุตสาหกรรมหรือแหล่งงานที่ถูกต้องตามกฎหมายมารองรับประชาชนได้ดีพอ พอเกิดปฏิบัติการทลายแก๊งพวกนี้ปุ๊บ ชาวบ้านเลยขาดรายได้แบบฉับพลัน เดือดร้อนกันทั่วหน้า
กวาดล้างแต่กลับไม่มีแผนสำรองให้ประชาชนเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ นี่เป็นบทเรียนให้กับประเทศกำลังพัฒนาอื่น ๆ ได้เลย ในแง่ของการพึ่งพารายได้แบบฉาบฉวยและไม่ยั่งยืน ใครที่คิดจะเปิดรับเงินทุนต่างชาติแบบไม่สนใจที่มาที่ไป หวังแค่ให้ตัวเลขเศรษฐกิจโตไวๆ ต้องดูเคสนี้เป็นตัวอย่างเลยครับ พอมีเงินง่ายๆไหลเข้ามา รัฐและเอกชนก็พากันละทิ้งการพัฒนาสิ่งที่สำคัญจริงๆ อย่างเช่น การพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน การสร้างโรงงานอุตสาหกรรมหรือเทคโนโลยี พอถึงวันที่เงินสีเทามันเป็นพิษ แล้วโดนบีบให้ต้องตัดทิ้ง ประเทศก็เลยไม่มีทางเลือกสำรอง หรือไม่มีอุตสาหกรรมหลักที่แข็งแรงพอจะมาหล่อเลี้ยงประชาชนต่อได้เลย และอีกอย่างคืออย่าคิดว่ารัฐจะคุมมาเฟียข้ามชาติได้ พวกนี้มีเงินหนากว่างบประมาณประเทศอีก ปล่อยให้มันโตเมื่อไหร่ มันจะกลืนกินกฎหมายของประเทศนั้นๆ จนหมดสิ้นได้เลยครับ
ในเมื่อตัวเลข GDP มันถูกขับเคลื่อนด้วยเงินจากแก๊งมิจฉาชีพ แบบนี้เราจะยังเชื่อถือตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ผ่านมาของกัมพูชาได้อีกเหรอคะ
แทบจะเชื่อไม่ได้เลยครับ ที่ผ่านมา IMF หรือธนาคารโลกเคยประเมินว่าเศรษฐกิจเขมรโตเฉลี่ยปีละ 7-8%ตัวเลขมันสวยหรูมาก แต่พอมารู้ความจริงว่ารายได้มหาศาลมันมาจากศูนย์หลอกลวงออนไลน์ ความน่าเชื่อถือมันก็ป่นปี้หมด พอ IMF ลองไปปรับฐานการคำนวณใหม่ ก็พบว่าภาคบริการและการก่อสร้างมันโตแบบผิดปกติ ซึ่งเบื้องหลังก็คือการฟอกเงิน และสร้างตึกบังหน้าให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ พอความจริงเปิดเผย ตอนนี้ธนาคารโลกก็หั่นเป้า GDP ปี 2568 ลงเหลือแค่ 4.8%เท่านั้นครับ และอาจจะแย่ลงกว่านี้อีก ถ้าเอาเงินสีเทาออกจากระบบอย่างสมบูรณ์
แล้วถ้าเขมรไม่ยอมหักดิบปราบปรามแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ล่ะคะ เขาจะโดนฝรั่งคว่ำบาตรจนพังพินาศยิ่งกว่านี้ไหม
พังกว่านี้แบบกู่ไม่กลับแน่นอนครับ เพราะโครงสร้างเศรษฐกิจที่ถูกกฎหมายของเขามันพึ่งพาการส่งออกสูงมาก การส่งออกคิดเป็น 2 ใน 3 ของ GDP เลย และหัวใจหลักคืออุตสาหกรรมเสื้อผ้ารองเท้าที่จ้างงานคนอยู่ถึง 900,000 คน แล้วตลาดส่งออกใหญ่ที่สุดของเขมรก็คือสหรัฐอเมริกาครับ มูลค่าการส่งออกไปอเมริกาตกปีละ 336,600 ล้านบาท ถ้าเขาดื้อดึงปกป้องแก๊งมาเฟียต่อไป สหรัฐขู่เอาไว้เลยว่าจะตั้งกำแพงภาษีนำเข้าสูงถึง 19%ถ้าโดนภาษีขนาดนี้สินค้าเขมรจะไปสู้ราคากับเวียดนาม หรือบังคลาเทศไม่ได้เลย โรงงานต้องปิดตัว คนงาน 900,000 คนตกงานทันที นี่ยังไม่รวมถึงการโดนแบล็คลิสต์ไม่ให้ทำธุรกรรมโอนเงินระหว่างประเทศอีก ดังนั้นการกวาดล้างทุนเทาที่ทำให้เมืองชายแดนพัง มันยังเสียหายน้อยกว่าการโดนคว่ำบาตรจนประเทศล้มละลายทั้งระบบ
ที่เขาปล่อยให้เศรษฐกิจเงาเติบโตขนาดนี้เนี่ย มันเป็นความหละหลวมของรัฐบาล หรือจริง ๆ แล้ว เป็นความตั้งใจของกลุ่มผู้มีอำนาจที่รอกินส่วยกันแน่คะ
มันเป็นความตั้งใจของชนชั้นนำที่กินหรูอยู่สบายบนความทุกข์ของคนอื่นล้วนๆเลยครับ ในเขมรมันมีระบบอุปถัมภ์อย่างออกยา คือถ้าใครบริจาคเงินให้รัฐบาลเยอะๆ ก็จะได้บรรดาศักดิ์นี้ไปครอง อย่างในเฉินจื้อที่หอบเงินหนีคดีมาจากจีน บริจาคเงินให้รัฐบาลตั้ง 612 ล้านบาท จนได้เป็นถึงที่ปรึกษาระดับรัฐมนตรีของฮุนเซนเลย แก๊งพวกนี้ใช้เงินซื้อเส้นสายทางการเมือง ทำธุรกิจฟอกเงินผ่านอสังหาริมทรัพย์ เปิดนิคมอุตสาหกรรมหลอกลวงคนทั้งโลก มีการล้อมรั้วลวดหนาม มีคนถือปืนคุมเข้ม โอ้โห ขนคนเป็นหมื่นๆมาไว้แบบนี้ การที่หน่วยงานความมั่นคงจะไม่รู้เรื่อง มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันมีรายงานชัดเจนว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูง รับผลประโยชน์คอยคุ้มครองพวกนี้อยู่
การกวาดล้างเงินสีเทาครั้งนี้ มันจะต้องใช้เวลาฟื้นตัวอีกนานแค่ไหนคะ กว่าเขมรจะสร้างโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ที่ถูกกฎหมายมาแทนที่ได้
อาจจะต้องใช้เวลาเป็น 10 ปีเลยทีเดียวครับ เพราะแผลมันลึกมาก ตึกและคอนโดร้างที่สร้างไว้เก็งกำไรมันล้นตลาดไปหมด ไม่มีทางที่นักลงทุนดีๆ จะเข้ามาเช่าในเร็วๆนี้หรอก ความเชื่อมั่นมันป่นปี้ไปหมดแล้ว การจะดึงดูดทุนต่างชาติสายขาวจากญี่ปุ่นหรือยุโรปให้มาตั้งโรงงานไฮเทค มันต้องใช้เวลาพิสูจน์ระบบกฎหมายและความโปร่งใสกันอีกยาว ธนาคารโลกก็แนะนำนะว่าให้เร่งปฏิรูปโครงสร้าง ช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็กให้เข้าระบบ แต่พื้นฐานการศึกษาและทักษะแรงงานเขมรยังตามหลังอยู่มาก ตอนนี้ฮุนมาเน็ตก็พยายามดิ้นรนหาทางออก ถึงขั้นไปเจรจากับรองนายกรัสเซีย ดึงการลงทุนภาคการเกษตรมาช่วยพยุงประเทศแล้ว
นี่ถือเป็นความล้มเหลวของการวางแผนรับมือวิกฤตของภาครัฐเขมรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ที่สุดครับ การกวาดล้างคนผิดมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องและต้องทำอยู่แล้ว แต่การทำแบบไม่เตรียมแผนรองรับ มันสร้างวิกฤตซ้อนวิกฤต ตอนที่ตำรวจบุกทลายศูนย์สแกมเมอร์ที่เมืองกำปอด เขาอ้างว่ากำลังพลไม่พอ เลยปล่อยให้คนงานระดับปฏิบัติการหนีรอดและทะลักออกมาตามท้องถนนเป็นจำนวนมาก องค์กร Amnesty International ออกมาแฉเลยว่า มีคนหลายพันคน รวมถึงเหยื่อที่ถูกหลอกมาค้ามนุษย์ ต้องเดินเร่ร่อนอยู่ตามถนน กลายเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ รัฐบาลไม่มีการเตรียมศูนย์พักพิงหรือประสานงานหน่วยงานบรรเทาทุกข์ไว้ล่วงหน้าเลย แม้แต่องค์กรการกุศลอย่าง Caritas Cambodia ที่คอยช่วยเหยื่อ ก็ยังรับมือไม่ไหวเพราะโดนตัดงบประมาณ กลายเป็นว่าชาวบ้านต้องมารับผลกระทบ สร้างความวุ่นวายไปทั่ว
แล้วแบบนี้รัฐบาลเขาควรจะเอาเงินงบประมาณเข้าไปเยียวยาคนที่สูญเสียรายได้หรือเปล่าคะ หรือควรปล่อยให้มันพังไปตามกลไกเพื่อล้างบางไปเลย
ถ้าพูดตามหลักที่ถูกต้อง รัฐบาลไม่ควรเอาเงินภาษีของคนทั้งประเทศไปอุ้ม หรือไปเยียวยาพวกนายทุนเจ้าของตึก หรือคนที่เคยทำมาหากินกับแก๊งสีเทาพวกนี้เด็ดขาดครับ เพราะมันจะกลายเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง มันเหมือนไปให้รางวัลคนที่รู้เห็นเป็นใจกับอาชญากร สิ่งที่รัฐควรทำคือแค่เข้าไปให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมพื้นฐาน พวกอาหาร น้ำ ยารักษาโรค และช่วยคัดกรองเหยื่อค้ามนุษย์เท่านั้น
อ่า
ส่วนพวกตึกร้างและธุรกิจสีเทา ปล่อยให้มันล่มสลายและราคาดิ่งลงเหวไปเลยครับ ปล่อยให้ธนาคารยึดทรัพย์ไป มันคือกระบวนการทำลายล้างอย่างสร้างสรรค์ เพื่อกวาดล้างผู้มีอิทธิพลเก่าให้หมดอำนาจ แล้วเปิดทางให้นักลงทุนหน้าใหม่ที่อยากทำธุรกิจสะอาดๆได้เข้ามากว้านซื้อของถูกเพื่อไปพัฒนาบ้านเมืองในทิศทางที่ถูกต้องต่อไป
วิกฤตของเขมรครั้งนี้ก็พิสูจน์เลยนะคะว่าการรับเงินโดยไม่สนที่มา สุดท้ายราคาที่ชาติต้องจ่ายมันแพงกว่าเม็ดเงินที่ได้มาหลายเท่า
ถูกต้องที่สุดครับ นี่คือราคาของความโลภที่ไม่รู้จักพอ สุดท้ายประเทศชาติต้องมาแบกรับหายนะที่ประเมินค่าไม่ได้เลย การเสียชื่อเสียงระดับโลก เศรษฐกิจพังทลาย และชีวิตคนที่สูญเสียไปมันตีเป็นมูลค่าไม่ได้เลยครับ เงินส่วยกี่หมื่นล้านที่พวกเศรษฐีได้ไป มันเทียบไม่ได้เศษเสี้ยวกับความพินาศของชาติ นี่มันบอกเราชัดๆเลยว่า อย่าเอาอนาคตของชาติไปแลกกับเศษเงินสกปรกเด็ดขาด เขมรเขาก็ทำตัวเองครับ ส่วนไทยเราก็ต้องระวังและป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด อย่าให้เชื้อร้ายพวกนี้ลุกลามเข้ามาในบ้านเราได้เด็ดขาด กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ